กล้วยด่าง ครับโลด โอ้ อวบเลย ต้องให้พี่น้องเด้อฟังเนี่ย
พุ่นน่ะ
พี่น้อง งามคักขนาดเลย
แม่น ปลูกอยู่สวนหน้าบ้าน ย่าล่ะเป็นคนปลูก
ฮะ
ลูกไผ่เป็นคนจัดการนี่ บ่ดื้อ ผู้มึน ผู้มึน คนมึนใหญ่ คนมึนใหญ่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย หลายแม่เป็นกระยอก
ยิ้มเลย
จี้ จี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งน้องผางนะครับ แกงหน่อไม้นะครับ เราก็ไปหาหน่อไม้มานะครับ นี่แหละผลงานของเราที่เราไปหาหน่อไม้มานะครับ สวัสดีครับน้องผาง
สบายดี
อ่ะ นี่หน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง หน่อไม้ธรรมศาสตร์นะครับ ความแตกต่างระหว่างหน่อไม้ไร่กับหน่อไม้เลี้ยงมันต่างกันบ่ผาง
ต่าง ต่าง หน่อไม้นี่แซ่บกว่า
แม่นบ่
หน่อไม้นี่แซ่บกว่าแล้วก็หอม
ครับพี่น้องก็เพิ่นสิดันด้นนะครับ มนต์ป่าให้ยุงกัดนี่แหละ งานความอยากหน่อไม้ไร่ครับ ตำทุบเอามันบ่ค่อยแซ่บ
นี่
บอกเลยพี่น้อง เดี๋ยวพ่อได้แกงครับ พ่อได้แกงใส่อิหยัง
แกงใส่ยอดมะอึ ดอกมะอึ ย่าปลูกไว้อยู่หน้าบ้านเต็มเลย
อ๋อ จัดไปเลย ย่างสู่ย่ากินนะครับ ยามหน่อไม้ก็กินหน่อไม้แล้วครับพี่น้อง
แม่น
อีสานบ้านเฮา อาหารตามฤดูกาลครับ ยามบ่มีเนี่ยบ่มีอีหลีเด้
แต่ตอนนั้น ตอนมีซันวาได้ประมาณ 2 เดือน ตอนนั้นยามแล้งเนาะ อยากกินหน่อไม้ก็ยากยากเด้
แม่น
ไอ้มาจนเจ็บหัวนั่น อยากแบบมันบ่มีหั้นนะ
หน่อไม้กระแสนบ่ ข้างๆ ยามนี่
แม่น จั่งใดก็ออกแล้ว ปีกายนี่ อันที่ไอ้วุฒิไปลาวหั้นนะ ที่อันให้แพงสีซื้อฝากมาหั้นนะ ยามนี่แหละมันออกนะ
เออ นี่พี่น้อง หลายอยู่เด้อพี่นะ นั่นน่ะ ทุบๆๆ จังซี้ อีแม่แม่งเนี่ยอีแม่สุขภาพ
เราว่าเราอ้วนขึ้นแล้วอะ
ฮะ
เราว่าเราอ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นมันบ่
แม่นเพราะว่ากินข้าวแซ่บนอนหลับ
แซ่บแซ่บมันบ่
แม่น กินข้าวแซ่บนอนหลับดีแล้วอะ เพราะว่าอันยาที่หมอให้เพิ่นนะอันมันมียาบำรุงนำเด้กินข้าวแซ่บนำเด้
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
แม่น
ดีนะครับ มีโอกาสก็ สิได้ไปอีกแล้วครับพี่น้อง อาจสิได้ไปเด้อ เบิ่งก่อน แต่ต้องพังอาจสิบ่ได้ไปนำอาจผมสิไป กับบ่าววุฒิก็ได้ก็ เบิ่งนะครับเบิ่ง เวลาก่อน น้องซันมาก็เริ่มบ่ค่อยยากแล้วล่ะ อยู่กับแม่เพิ่นได้ บางมื้อเพิ่นก็ยากนะครับ พี่น้องว่า ยังเด็กอยู่ น้องสว่าก็บ่ค่อยสบายนะครับ สว่ากับซันมาเป็นไอ
อากาศมันเปลี่ยนเด้
อากาศมันเปลี่ยนผมก็เป็นหวัดด้วยครับพี่น้อง ผมเป็นหวัด
เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนเนาะ
แม่น
เด็กน้อยมันปรับอากาศบ่ทัน
คนเฮามันก็มักบ่คือกันเนาะพี่น้องนี่น้องผางกินหน่อไม้ก็กินได้ครับพี่น้อง
พากินหยังก็กินจ้ำแจ่วก็กินได้ทุกอย่าง
แม่น ความชอบมันคือกัน
แม่นสมมุติว่าเป็นหยังน้องผางคือมักกินแกงหน่อไม้แท้บ่มาดบ่มีหยังให้กินบ่ก็บ่น้องผางอยากกินหยังก็คือได้กินอันนั้น
แม่น
อยากกินหยังก็คือได้กินแต่ว่าส่วนหลายแบบเป็นซี้นเป็นอาหารที่แบบว่าหรูๆ ก็บ่ค่อยมักแบบกินก็แบบแม่นอยู่ว่ากินแล้วแล้วมัน อิ่มนะแต่ก็มันบ่คักแบบว่าแบบจั่งใดบุมัน
เฮาเลี้ยงเฮาใหญ่มาญ้อนพวกหน่อไม้นี่หยังเนาะ
แม่น
เนี่ยจากธรรมชาติ มันก็กินแหละครับพี่น้องอาหารกินผัดกินทอดอะไรก็บ่ดีต่อสุขภาพนะครับ
แม่น
เราก็สับกินไปแน่
กินนึ่งผักกินแจ่วปลาป่นปลาไปแบบ
ต่างได้ไปออกกำลังกายแน่ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง FC เบิ่งแน่นะครับ
แม่น
มันก็ได้อีหยังหลายๆอย่างนะครับ เข้าไป
แม่น
ย่างป่าเขาก็ได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินข้าวก็กินแซ่บ นอนหลับพร้อมนอนหลับสบาย <laughs> คันลูกบ่ยาก <laughs> มีแต่ได้กับได้ครับพี่น้อง หนึ่งเข้ากับบ่ได้ซื้อกับข้าว
แม่น
มันก็ประหยัดอิหยังในหลายๆอย่างครับพี่น้อง ครับซื้อก็ซื้อครับหาก็หานะครับพี่น้องเขาอยากหน่อไม้เขาก็ไปนา หาหน่อไม้
อยากกุ้งอยากปลาเราก็ไปใส่เอาอยู่หนองนา
โอ้ใส่เอาครับแม่นครับพี่น้อง มัน หากินง่ายอยู่ไทย การแข่งขันบ่สูงนะครับการเลี้ยงหาอยู่หากินอยู่ลาวก็มีอยู่ครับแต่การ แข่งขันนี่สูงครับพี่น้องผู้ใดช้าบ่ได้เด้ มันไปตั้งตี 3ตี 4พุ่นนะครับบางคนน่ะ ไปหามาขายนะเพราะว่ามันบ่ได้มีอาชีพนะครับอยู่ พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ เพิ่นก็หาเห็ดหาหน่อไม้นี่แหล้วขาย แต่ราคาเห็ดอยู่สปป.ลาวนี่สิถูก จานละ15จานละ20บาทป๊าดเนาะ ถูก เนาะยกให้พี่น้อง FC มึงเด้อพัง
นี่เด้ก็ได้หลายอยู่แกงใส่หลายอย่างเด้ มื้อนี้น้องผางเปลี่ยนเป็นทุบเอาเพราะว่า
ทุบเอา
มื้อนั้นแบ่งให้ย่าเฒ่าย่าเฒ่าเรายังบ่ค่อยได้หั้นนะเลยทุบ
เมื่อมันเป็นหน่อไม้สางไผ่มันสิบ่ปานใดเท่าหน่อไม้ป่าเนาะ
แม่นแต่เราก็ว่าแซ่บอยู่เด้ล่ะ
เนาะ
แม่นเพราะว่ามึงแกงทำไมนะมึงอันทุบเอาเด้อละว่านะ
ว่าเราค่อยคักเนาะ
แม่นเราเฒ่าแล้ว ยังบ่ค่อยได้ปานใด
80กว่าแล้วครับเนี่ยเฒ่า83 84แล้ว
แม่น
หลายๆคนก็คิดฮอดน้องโซว่าน้องโซว่าก็นอนที่นี่ล่ะ
น้องสว่าบ่สบาย
สบาย
เป็น
น้องโซว่าน้องโซว่าคะคิดถึง FC ไหมไปเบิ่งน้องคำผางเก็บยอดบักเอื้อ
แม่นเดี๋ยวไปต้มมันนี่ไปก่อน
ไปต้มนี่ก่อนเนาะนะครับให้มันไปต้มเนี่ยสีเลื่อนได้มื้อนี้ใส่ขินเลยมื้อนี้เนี่ยสีเลื่อนนะครับพี่น้องเบิ่งน้องคำผาง
ยังเก็บไว้เลย
ตัดดอกบักเอื้อเดี๋ยวไปแกงเออก็ปลูกน้ำสวนนี่แหละครับ
แม่นหน้าบ้าน
หน้าบ้านเลย
พอได้กินมันกำลังเป็นหมากหลายหลายอายพุ่นน่ะตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นพุ่นน่ะอยู่หันก็เป็นหมาก
เนี่ยอื้อครับพี่น้องเอ้ยมันอยู่อืมมีห้ามแล้วฮะลุยลุยเห็นเขาซื้อตลาดก็แพงนั่นนี่
นี่เราปลูกงามงามเลย
งามหากินน้ำหัวน้ำสวนนะครับพี่น้องเขาปลูกไว้ ตามธรรมชาติอะไรอยู่บ่
เอาเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวมันที่นะเดี๋ยวมันที่
ฮะแกงใส่ผักต้องเสียบอยู่แล้วลงไปดัง
ย่าปลูกงามอันย่าเป็นคนปลูกลูกไฟเป็นคนตัด
เออปลูกที่หาคุ้มมึงเด้อ
แม่นที่แรกเราปลูกคิดว่ามันสิบ่งามปานนี้
มันล่ำ มันงามอยู่เนาะดินไหมเกยดัง ตัดโลด โอ้ อวบๆ เลย ต้องให้พี่น้องเด้อฟังครับ โอ้ย พี่น้อง งามคักขนาดเลย
แม่น ปลูกอยู่สวนหน้าบ้าน ย่าเราเป็นคนปลูก
ฮะ
ลูกไผ่เป็นคนจัดการนี่
พ่อหมูกินครับพี่น้อง ตัดโลด
มันลามไปกับเพื่อนเขาเจ้า
แม่น โอ้ สวนเฮา
ไป พอละ
ปลูกไว้พอได้กินครับพี่น้อง
นี่เด้
ว้าว
นี่เป็นยอดใหญ่ๆ
ปอกตีพางมันเนี่ย
แม่น
อ๋อ
ไอเสีย ไอเสียอะไรกระดุกกระดิกแล้ว
เสียหลาย
แล้วมาจับขาเพี้ยขาแพร่ดึงตายไป
นอนโดนเลยเด้ 11 โมง
11 โมง
3 โมง แม่น
อยู่ลาวเพิ่นก็ขายคือกันบ่ผักนี่
ขายอยู่ตลาดยมราช ตลาดสุราอยู่บ้านน่ะบ่ค่อยขายดอกอันนี้ แต่อีแม่เราปลูกอยู่บ้านนะมันบ่ค่อยเป็นหมาก มันจะเป็นยอดนะ มันบ่ค่อยจับปานใด
เขาเอาให้เราปลูกอยู่แม่นบ่
แม่น
เป็นบ่
อ๋อ งามแล้ว ได้กินยอดมันแล้ว อีพ่อเอาเมือจักสามสี่หน่วยเนาะ ทั้งเอาหมากมันเมือ ทั้งอันเอาแก่นมันเมือ
ปลูกอยู่สวนเนาะ
แม่น ผักกันสะแงะที่อีแม่เราหว่านไว้กับน้องหว่านไว้อยู่หลังบ้านเต็มเลยมันออก
นี่
แม่นผักอีแงะหั้นนะ เต็มเลย อีแม่เราหว่านไว้นะ แล้วหัวน้องมักกินเด้ แต่มันยังบ่พอใส่แกง
มันก็คักหมดแล้ว
อาทิตย์หน้าพอดีงามใส่แกง
น้องทางอยากเมือบ้านไปดำนาบ่
อยากเมืออยู่ ใจอยากเมือสายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้อง FC เบิ่ง
ไปยายกำลังปะทะกันเนาะ ดำนาเนาะ
แม่น ปีนี้เขานางกะมาแล้ว มาเฮ็ดนาแล้ว หลังจากเฮ็ดนาเพิ่นก็จะขายของ
น้าสาว
ขายลูกชิ้นอีหยังอยู่เฮือนอยู่บ้านนั่นแหละ
น้าสาวของสั้นว่านะครับ สาวคำนาง
มาแล้ว มาเกี่ยมดำนาแล้ว ประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ดำติ
เนาะ ยามนี้ชาวบ้านก็บ่ค่อยออกไปตลาดนะพี่น้อง เพราะว่า
ทางยาก
ทางยาก ผู้หญิงนี่เบิดสิทธิ์นะครับ
มันไปยากยาก
แม่น เจ้าของเปิดแก๊สไว้บ่
ต้มหน่อไม้ไว้เด้
อ๋อ
หากระต้ม
ตะพวนนะครับ นี่ยังสิคักเนาะ มันมีอันนั้น
แม่น หน่อไม้กับหน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่มันแซ่บ ผมว่าหน่อไม้นี่แหละครับ มันแซ่บ มันแซ่บ หน่อไม้ป่า
แม่น แบบหน่อไม้มันหายาก มันแซ่บเด้ หน่อไม้เสียงไผ่ก็แซ่บไปอีกแบบนึง แต่ว่ามันเฮาแกงนี่มันนานจืด บ่คือหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่เฮาต้มบ่โดนก็จืดไว
เนี่ยไปลาวอ้ายซื้อมาฝากดอก
ซื้อเอาแบบหน่อนางดินอันนี้
ขาวๆ น่ะ
แม่น แซ่บ อันนั้นแฮงแซ่บ
มันจักพันเหรอ 10,000 หนึ่งเนาะ
ถาดหนึ่ง 20,000 10,000 ก็มี
ว่าอันน้อยๆ อันส่ำมือนี่ขาวๆ นั่นหน่อนางดินน่ะ มัน 10,000 หรือ 20,000
10,000 20,000 ก็มี 20,000 เฮาก็ได้ถาดใหญ่
เออ 20,000 ก็เท่าไหร่ 30 บาทหนึ่ง เงินกีบก็อ่อนค่านักนะครับพี่น้องตอนนี้
สุดเลย
700 นะครับ 700 ต่อ 1 บาท อ่อนค่านักหลาย
พันหนึ่ง 700,000 ปลายเนาะ บางห้างก็ได้ 700,000 ปลาย
พันหนึ่ง 700,000
โทรศัพท์มา
โทรศัพท์ลูกว่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์มา
เอาอีเมลโทรมานะครับ ต้องทางไปรับสายอีเมลนะครับ แม่นบ่ นานนะ ฟังมาเบิ่ง
อ้วนนอน อ้วนนอนอยู่
ฟัง ฟัง ฟัง
มันนอนอยู่
ฮะ
อีเบะเด
เข้ากับพี่สั่ง
กำลังแกงหน่อไม้ไร่ใส่ยอดบักอื้อ
เอามาทางใดหน่อไม้ไร่
ไปหาเอา ใส่อีเบะเด
ไปไปแล้วไปไป
เนี่ยเอาคุณย่าเอาน้อง
ที่ใดไปเมื่อ
น้องซันวามาโชว์ตัวหน่อย
ยอดบักอื้อนะ นี่นะ
เอาเถอะ ไป
นี่ไง ตอนเพิ่งตื่นนะคะ
สิแกงหน่อไม้
นี่ นี่
แกงหน่อไม้ไร่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ดิ นี่ดิ ของแท้นี่
ของแท้นี่
อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย
บูดบูดอยู่
หัวตาตื่น
หัวตาตื่นนะครับ
บูดอยู่
เนี่ยไปกินกับข้าวลูก
นะ
เออ เพิ่นเฮ็ดกินอยู่
เออ แม่เฒ่าผมโทรมาแล้ว
หากันตื่นได้เว้ย
เพิ่นตื่นละ มา ฉันมา ตื่นแล้วลูก ตื่นละ อันนี้ตื่นละ
ตกแก่งเลย
อีหล่าตื่นแล้ว ตามองแมงมองแมงอะไรแล้วเขา
นี่เนาะ
ตื่นแล้ ว ตื่นแล้ว
ว่าแล้วเพิ่นอันหยอกพ่อเพิ่นว่า
มื้อซืนพุ้น เป็นหัวนำผู้เพิ่นน่ะ
เออ
พ่อ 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 เอามาแบบหน่อไม้ไร่ไปหาบ่
ให้เราเบิ่งแหน่ ผางให้เราเบิ่งแหน่
แม่นไปหาหน่อไม้ไร่แหน่
ให้เราเบิ่งแหน่
อ้าว หมกยอดหมกมือนะ บ่แม่นยอดหลายแล้วบ่ลูก แม่น
เต็ม เต็มเลย
เต็มแล้ว
นี่เด้หน่อไม้ไร่กำลังแกงอยู่ กำลังต้มอยู่
โอ้ เห็นน่ะ
เออ อีหล่าไปหาบ่
แม่น ไปหากับผัวหมู่
เออ เวลามื้อนั้นมันยังไม่เป็นหมากบ่ลูก
มันกำลังเป็นหมาก
มันอยู่บ้านเป็นไป
มื้อนะบ่ ตัวหน้าเฮือนนั่นละมันเป็นหมากแล้วบ่วะ
มันกำลังเป็นอยู่ ยอดมันหลายหลาย ยอดมันนะ
นี่ไงน้องธันวา นี่ ยิ้มหน่อยลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ไม่อยู่เลยเนาะ น้องธันวา
มื้อเช้า มื้อเช้าเพิ่นมาอยู่ มื้อเช้า
มื้อเช้าเพิ่นมาอยู่
เพิ่นมาเรื่อยอยู่
นี่ล่ะ สาวนานี่ลูก อ้วนเอ้ย อ้วน ทางนู้นสาวนาเอิ้นนี่ลูก อ้วนมาเอ้ย
มึงส่งงาน
เอ้ย
เอา
อยากกินนมจ้ะ
อยากกินนมแน่นอนดูน นอนดูนเด้ อยากกินนม เอานมมา เอานมมาเร็ว ตื่นแต่โดนแล้วเด้ โอ้ย นอนแต่จักโมง นอนแต่ 5 โมง นอนแต่ 11 โมง เช้าปานนี้บ่าย 2 พุ้นนะ
เออ
นอนโดนคัก เอานมมา
กลายมาดื้อ พวกมึน คนมึน คนมึนใหญ่ คนมึนใหญ่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย หลายแม่เป็นกระยอก
ยิ้มเลย
จี้
เป้าอยู่
จี้
เอ้ย เอ้ย ว่ะ
ตัวละ กินอีกบ่ลูก เอาอีกบ่
เดี๋ยวอุปกรณ์เครื่องปรุงเขามีหยังแหน่น้องทาง
มีเห็ดเฟือง ก็มี
พริก
พริก มียอดบักอึ แล้วก็ผักกะแยง ผักอีตู้
โอ้ นี่ที่เด็ด น้ำใบยานาง
แม่น เข้มข้นเลย เว้ย กะลา มึงแม่บ่ลูก
เอา
แล้วก็จะเอาเห็ดลงไป
ลงไป
อุ้มลูกนำ ถ่ายคลิปไปนำ
อุ้มลูกนำ ถ่ายคลิปนำครับพี่น้อง
แม่น
ชีวิตพ่อลูกอ่อนกับแม่ลูกอ่อนเป็นจังซี่ล่ะ
แม่น
อุ้มลูกนำน้องสว่าเป็นไข้นะครับ
แม่น น้องสว่าก็บ่สบาย
ย่านได้พาไปหาหมออยู่
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไป ย่านเปลี่ยนเลย ขนาดผู้ใหญ่ก็ยังเป็นหวัด
บ่ใส่เบิดบ่
อันนี้จ่งไว้แกงนะ ใส่หลายเดี๋ยวน้ำมันบ่ข้น มันก็บ่แซ่บแฮง
เลือดข้างบ่เนาะ กดอู้ก็เสร็จเนาะ
ตำข้าวเบือใส่แล้วก็
ตำไปข้าวเบือ
ฮะ
เนาะ
หอมแน่ หอมแน่ มีกำลังใจแน่
เนาะ
หอมแน่
หอมลูกอีก
หอมแน่ หอมแน่ หอม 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 หอมแน่ลูก อู้ เบิ่งแม่สายคลิปบ่ลูก
เพิ่นว่าลูกพี่น้อง เห็นแต่ขาดองแดงดองแดงนี่
แม่น เอ้ย นี่เด้
ผมก็ถอดเสื้อเลยนะครับพี่น้อง
ฮ้อน
ฮ้อน บ่ถ่ายให้เบิ่งดอก มันบ่สุภาพครับ ถอดเสื้อ นี่ ฮะ ไง แซ่บบ่ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันบัดนี้ ถึงเวลารับประทานอาหารแล้ว แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ครับ ใส่เห็ด ใส่บักอึ ใส่บักขา กินข้าวนำกันครับพี่น้อง
เผ็ดบ่พริกเด้อ เดี๋ยว
ใส่หลายๆ มันเผ็ด